ครับ นี่นะฮะ เจอกับตัวเจ้าเวฟ110i นะครับ ตัวท่อหลอดนะครับ จากใช้งานมา นานแล้วนะ มาเจอปัญหาอีกแล้ว น็อตหลุดครับผม น็อตตัว ไปไหนแล้วน็อตมา นี่ครับ ไอ้น็อตตัวล็อกเนี่ย หลุดครับผมคือเอาไม่อยู่เกลียวมันไปหมดแล้ว น้ำมันเยิ้มหมดเลย นี่ น้ำมันเต็มเลย ก็ จะลองแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเนาะ เพื่อให้ใช้งานได้ก่อนนะครับ จะไม่มีรถใช้นะ คือเดี๋ยวจะเอาเนี่ย น็อตตัวนี้เนาะ ใส่เข้าไป นะโอเคครับอันนี้ก็เชื่อมมาแล้วเนาะ นี่ หน้าตาไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> เชื่อมไฟฟ้า ก็ด้านหลังนะนี่เราก็ต้องมา ปรับองศาให้มันเรียบนิดนึงนะ โอเคพอละนี่ แค่นี้พอละเนียนละ กระดาษทรายเบอร์ละเอียดเลยฮะเบอร์ละเอียดเลย นี่เป็นเบอร์1,000หรือ2,000นั่นนะ ให้มันละเอียดเลย คือมีอันไหนก็ใช้นั่นเลย นี่ วิ่งวิ่งอยู่โอเค ได้ครับพอละ โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ก็คือ ตัวนี้นะตอนแรกที่ ใส่ไอ้ซีเมนต์เหล็กอย่างเดียวมันไม่อยู่นะครับ ก็ รื้อเนาะแล้วก็คว้านไป หน่อยนึงนะครับแล้วก็ทับไปประมาณ 2-3 เกลียวนะครับ ใช้น็อตเบอร์เดิมนะครับ เบอร์เดิมเนาะยาวกว่าเดิมนะครับเนี่ย น็อตตัวนี้นะมันยาวกว่าเดิมยาวกว่าตัวนี้ ฝังเข้าไปลึกเลยนะฮะ แล้วก็ ใช้ อันนี้ขันจนตึงเนาะแล้วก็ใช้น็อตตัวเมีย บังคับนะฮะหมุนจนแน่นนะฮะนี่ อันนี้ก็ ไม่หยดไม่ไหลแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับผม ครับ ต่อจากเมื่อกี้นะฮะที่บอกว่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับนี่ ครับ ก็ไม่มีหยดมีเยิ้มแล้วนะครับ นะ ปกติมันจะออกนี่เลย ขอบล่างเนาะหรือว่าหัวน็อตเนาะ ทำแบบนี้ก็หัวน็อตก็ไม่ออกนะฮะ ใช้ได้นะ โอเคเร่งให้ดูเลย ไม่มีนะครับ มีแต่คราบอันเดิมนะฮะเนี่ย มีแต่คราบเก่าเนาะที่ควรขึ้น คราบเก่าที่มันติดท่อเนาะ ล้างออกไม่หมด มันก็ไม่ออกนะเพราะว่า จอดให้ข้างหน้ามันต่ำกว่าข้างหลังเนี่ยเพื่อที่จะให้น้ำมันเครื่องมันออก ลองดูนะครับว่ามันออกหรือไม่ออก โอเคถือว่าผ่านครับผม ใช้ได้ครับใช้ได้